ก็เป้าหมายก็คือติดตั้งที่ตัวมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ Honda CTX ถ้าลองมาทาบดู อ้ายเสียร่วง ก็ ถ่ายยากเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่ไม่มาก ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังดีนะครับ กำลังดีตามงบประมาณนะครับ <laughs> ทีนี้ต้องหาช่างแล้วล่ะมาทำที่ติดตั้ง อ๋อมีแผ่นรองด้วยนะครับมาแผ่นรอง นี่แผ่นรองอยู่ข้างใน แล้วก็มีชุดน็อต แหวนเป็นลูกยางนะครับ ก็มีกุญแจมาด้วย2ดอก เดี๋ยวจะลองล็อกดู ตอนนี้ล็อกแล้วนะครับก็ ติดแน่นนะครับ เปิดให้ออก ไขก็ปกตินะครับ เรียบร้อย สีดำ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ครับภายในนะครับ ตรงนี้ทับเบิร์ต้องอย่าแรงเนาะเพราะว่า ลักษณะเป็นเหมือนไฟเบอร์ แต่ถ้าแตกนะถามว่าซ่อมง่ายไหม ไฟเบอร์นี่เล่นไม่ยากนะครับ ไฟเบอร์ตามร้านค้าก็มีขายผสมตัวเร่งหน่อยมีแก้วบวกหน่อย ก็แข็งแรง ตัวนี้ถ้าจะเสริมความแข็งแรงก็ไม่ยากนะครับ ทาไฟเบอร์อีกชั้นหนึ่งไปเลย มันจะมีพวก อีพ็อกซี่ไฟเบอร์นะครับลักษณะเป็นเยลลี่นะครับ ทาได้เลยทาทับได้เลยแล้วก็ ตัวนี้ก็ใช้ใยสาร ทาทับลงใยสารไปเลย น้ำหนักก็เพิ่มไม่เยอะเพิ่มความแข็งแรงได้นะครับแต่ข้างในอาจจะไม่สวยนะ ก็เหมือนที่เขาทำเรือกันแหละเรือไฟเบอร์นะครับ โอเคดูว่าจุแค่ไหนกันโอเคจุแค่ไหนตอนนี้ผมเอากล้องถ่ายรูปตัวหนึ่งใส่เข้าไปนะครับนี่ มีกล้องถ่ายรูปนะครับ แค่ใส่กล้องถ่ายรูปได้ก็ถือว่าโอเคนะครับสะดวก ส่วนกระเป๋านั้นน่าจะเป็นปิ๊บหลังนะครับ ก็พวกเสื้อกันฝน อะไรอีกอะ หม้อสนามพวกเครื่องครัวนี่น่าจะใช้ได้สองข้าง ส่วนนี้ก็เป็นชุดขาติดตั้งนะครับพวกขาเหล็ก มาดูอีกทีหนึ่งว่าติดตั้งยังไง ว่าไม่มีคู่มือนะครับ เขตเหล็กแล้วก็พวกน็อตมา2ถุง ครับเรียบร้อยครับ กับกล่องข้าง ราคา 2,000 กว่าบาท กันน้ำไหมโอเคได้แล้วนิดนึง ครับสวัสดีครับ